เพื่อนๆคิดว่าจะมี carry คุณภาพสักกี่ตัวที่สามารถกัน damage จากการสับของมูลาดได้ครับ
นี่มันผู้เล่นพรสวรรค์ชัดๆ
สามารถป้องกันความเสียหายจริงของไฮยาเตะได้ หรือว่าจะยิงสวนใส่เอลซูแบบนี้ก็ได้หมดนะครับ
พ่อจะยิงให้ยับเลย
วันนี้ผมขอทำการเจาะลึก Stuart
carry คุณภาพที่คุณไว้วางใจ
สุดยอดฮีโร่ carry ที่ชนะทางตัวโกงมากมายไม่ว่าจะเป็น fighter สุดเก่งอย่างยีน่าชนะได้ครับ carry มาแรงอย่างเฟนิกซ์ชนะได้ครับ หรือแม้จะเป็น assassin สุดโหดอย่างนาคอสก็ชนะได้หมดครับ
สุดอย่างเยอะ
และถ้าหากเราโดนศัตรูวิ่งไล่ฆ่าเราก็สามารถกด Ultimate Skill หนีข้ามสิ่งกีดขวางแบบนี้ได้ หรือถ้าหากโดนศัตรูพุ่งเข้าใส่ เราก็สามารถกด Ultimate Skill stun ขัด skill ของศัตรูได้ ซึ่งรวมถึงถ้าเรากำลังโดน stun เราก็สามารถกด Ultimate Skill เพื่อต้าน CC แล้วสวนกลับแบบนี้ก็ได้หมดนะครับ
เอาวะ
นอกจากนี้ถ้าหากเขาโดนดักพุ่มเพื่อนๆสามารถกด Ultimate Skill ทิ้งระยะห่างและกด skill 2เร่งความเร็วหนีออกมาแบบนี้ได้ครับ ซึ่งการใช้ skill 2นอกจากจะกันความเสียหายกายภาพได้แล้ว ยังสามารถกันความเสียหายจริงของไฮเตะกันได้ครับ การโบนัสความเสียหายจริงจากร่างกระหายเลือดของโอเมนกันได้ครับ หรือว่าจะเป็นโบนัสความเสียหายจริงหลังจากใช้ Ultimate Skill ของซานิก็กันได้หมดครับ
ก็มาเด้
โดยสำหรับการ combo ของ Stuart นั้นท่านเพื่อนกด Ultimate Skill ก่อนแล้วตามด้วย skill 1ยิงจรวดทันทีจะมีโอกาสพลาดสูงจากการรอชาร์จยิงได้ครับดังนั้นผมแนะนำให้กดโจมตีปกติ1ครั้งก่อนตามด้วยการกด Ultimate Skill แล้วค่อยกด skill 1ยิงจรวดแบบนี้จะมีโอกาสยิงโดนสูงมากกว่าครับ
เอาอย่างเรื่อง
นอกจากนี้การโจมตีปกติในร่างเสริมพลังของ Stuart ยังสามารถลด cooldown skill 1ให้สามารถยิงต่อเนื่องได้แบบนี้ครับส่งผลให้ถ้าต้องเผชิญกับแท้งหนาๆผมแนะนำให้กดโจมตีปกติใส่แท้งที่อยู่ด้านหน้าแล้วเร่ง skill 1ยิงจรวดไปยังตัวบางที่อยู่ด้านหลังแบบนี้ก็จะถือเป็นเทคนิคที่ไม่เลวเลยนะครับ
เอาวะ
สุดท้ายนี้ Stuart ยังมีความสามารถใช้ skill 1ยิงเช็คพุ่มจากระยะไกลได้ หรือว่าจะใช้เช็คฮีโร่ที่หายตัวอยู่แบบไหนก็จะขึ้น2 stack หมดครับ
เอาอย่างเรื่อง
โดยสำหรับเซต item rune และพลังแฝงของ Stuart ที่แนะนำผมขึ้นให้ตรงนี้เลยนะครับ ซึ่งเพื่อนสามารถเลือกใช้ตามแต่สถานการณ์อีกทีได้เลยนะครับ สุดท้ายจริงๆนี้ถ้าหากใครต้องการ skin พี่เอก Heartrocker
ไปไว้ทุกคนพ่อจะยิงให้ยับเลย
เพียงเพื่อนเข้าร่วมเล่นกิจกรรมพาพี่เอกเดินให้ครบรอบก็รับไปได้ง่ายเลยครับ โดยมาพร้อมกับนกอ้วน3สีสุดจ๋าบและหน้ากากพี่เอกยิ้มสุดน่ารัก ซึ่งกิจกรรมนี้มาเพียงครั้งเดียวเท่านั้นไม่มีการรีวนกลับมาอีกแน่นอนครับ ดังนั้นมาเล่นกิจกรรมกันเยอะๆนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้
See you again yesterday อย่าลืมเป็นล้อนาย เอาไปกิน